สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ม สี่ ทุกคนนะคะอ่าปีนี้ม สี่ พบกับครูพานะคะอ่าวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะ วิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะสำหรับของม สี่ทับสอง เราเรียนในเรื่องของหลักภาษานะคะ หลักภาษาทสามศูนย์สองสามสี่นะคะวิชานี้เราจะเจอกันอาทิตย์ละสัปดาห์ละสองคาบนะคะ เป็นภาษาไทยเพิ่มเติมค่ะ อ่าม สี่ เริ่มขึ้นมาใหม่ครูยังไม่เคยได้สอนม สี่ เลยนะคะอ่าแต่บางคนก็เป็นเด็กเก่านะคะ ที่ครูเคยสอนแล้ว หรือว่าเด็กใหม่เพิ่มมาก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้รู้ว่าเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมกับครูพานะคะอืมอาทิตย์ละสองคาบเราจะเจอกันนะคะอ่าทีนี้หลักภาษามาพูดถึงเรื่องการที่เราเรียนนะคะ หลักภาษามีหลากหลายเรื่องราวในภาษาไทยนะคะ ที่เราเรียนได้หมดเลยหยิบมาเรียนได้หมดเลยในเพิ่มเติมนะคะอืมตั้งแต่เราเรียน ประถมมาก็มีหลักภาษาหลากหลายเรื่องราวใช่ไหมคะอ่าทีนี้วันนี้ครูก็เรียนความรู้มาให้กับนักเรียนนะคะคาบแรกเราเจอเราก็เรียนกันเลยนะคะอ่า วันนี้ครูเตรียมในเรื่องของคำนั่นเองนะคะ ง่ายๆคำที่เราพูดเราคุยเราสนทนาเราสื่อสารกันทุกวันเนี้ยนะคะอืมแต่เราจะเจาะลึกดูซินะคะประถมเราก็เรียนมาแล้ว แต่จะเจาะลึกดูซิว่าอ่าในเรื่องของคำนี้ครูเตรียมอะไรมาให้นะคะอ่าดูซิคะเขาบอกว่าคำ อ่าคำในภาษาไทยนะคะเขาบอกว่าประกอบด้วยเสียง ประกอบด้วยเสียงนะคะ กับมีความหมายทุกคำแหละถ้าเราเอ่ยออกไปเลยใช่ไหมประกอบด้วยเสียงแล้วเสียงนั้นมีอะไรบ้างที่ประกอบที่เราพูดออกมาก็มีใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยก็มีทั้งพยัญชนะ สระ นะคะหรือว่าวรรณยุกต์ นะคะเขาบอกว่าส่วนความหมายของคำนะคะนี่ไงความรู้ผมให้แล้วส่วนความหมายของคำ ก็แตกต่างก็แตกต่างกันไปนะคะ แตกต่างกันไปตามที่เราใช้ ใช่ไหมคะตามที่เราใช้ อ่ะเรามาดูซิวันนี้ครูเตรียมว่าในเรื่องของคำเตรียมความหมายมาให้ในเรื่องของคำเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะความหมายของคำดูซิคะเขาบอกว่าคำอาจพิจารณาได้ดังนี้ใช่ไหมคะได้ดังนี้เตรียมมาสองอย่างก็คือความหมายเฉพาะนะคะความหมายเฉพาะ หนึ่งเป็นความหมายเฉพาะของคำนั้นๆสอง ความหมาย เทียบเคียงกับคำอื่นเห็นไหมคะสองอย่างที่ครูเตรียมมาให้นักเรียนนะคะวันนี้ก็คือสองอย่างนี้นะคะสองชนิดนี้ที่เตรียมมาให้นักเรียนได้เรียนนะคะชนิดแรกก็คือความหมายเฉพาะความหมายเฉพาะก็มีตัวอย่างอีกนะคะความหมายเฉพาะเช่นอะไรบ้างอะลูก อ่าอ่าถ้าคำหนึ่งคำเช่นคำว่าหน้าเนี่ยครูยกตัวอย่างนะคะนี่บอกแล้วว่าถ้าคำว่าหน้าอาจหมายถึงหมายถึงอะไรคะหน้าเรานี่อาจหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงหน้าตานะคะอาจหมายถึงหน้าตาก็คือมีอะไรมั่งหน้าตาของเรานี่มีคิ้วมีตามีปากมีจมูกหน้าผากแก้มอ่านี่คือความหมายนะคะส่วนหน้าเห็นไหมคะนี่ความหมายโดยเฉพาะของของคำที่เราเอ่ยนะคะหรือความหมายความหมายหรือว่าอาจจะหมายถึงอะไรดีคำคำว่าหน้าเนี้ย หน้าเนี้ยเอามาได้หลายอย่างเห็นไหมคะเอ่อนั่นเฉพาะหน้าตานะคะถ้าไปเฉพาะถ้าเขาทำขนมอ่ะ ถ้าเป็นเฉพาะของขนมเช่นขนมอะไรมั่งขนมหน้ากุ้ง หน้าสังขยาเห็นไหมคะ ความหมายเห็นไหมคะผิดกันแล้วกับหน้าตานะคะอ่าเห็นไหมคะอยู่ที่การหมายที่เราใช้เราใช้ว่าเออมันแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็คือความหมายของคำนะคะความหมายของคำโดยเฉพาะโดยเฉพาะที่เราใช้ว่านี่เฉพาะเนี่ยหน้าตานะนี่เฉพาะไว้สำหรับหน้านี้หน้าขนมขนมหน้ากุ้งวันนี้ขนมใส่กุ้งนั่นเองใช่ไหมเขาต้องมีกุ้งผสมอยู่เออขนมหน้ากุ้งหรือว่าขนมหน้าสังขยาเห็นไหมเขาทำหน้าสังขยาหน้าสังขยา นะคะอืมความหมายก็เป็นเฉพาะแต่กลุ่มที่เราใช้นะคะอ่าก็บอกว่า คำเนี้ย เอ่ออาจพิจารณาได้สองทาง ไหมคะอาจพิจารณาได้สองทางนะคะเป็นความหมายเป็นความหมายเอ่อตามตัวตามตัวคืออะไรกับความหมายเชิงอุปมานะคะความหมายตายตัวกับความหมายอุปมามาครูพูดตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่า ให้สังเกตนะคะนี่คือข้อสังเกตแล้วเขายกตัวอย่างมาเดี๋ยวครูจะขยายให้นะคะเขายกตัวอย่างว่า เมื่อคืนนี้มีดาวเต็มท้องฟ้าเลยเห็นไหมเมื่อคืนนี้มีดาวมีดาวเต็มท้องฟ้าเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะหมายถึงอะไรลูกหมายถึงความหมายตามตัวนั่นเองตามตัวก็คือตรงๆเลยก็คือมีดาวบนท้องฟ้าเราหันไปเห็นเราหันไปดูดาวบนท้องฟ้าดาวเต็มเลยดวงดาวเต็มเลยก็คือความหมายตามตัวใช่ไหมคะพอมาดูความหมายที่สองที่เขาบอกงานเลี้ยงเมื่อคืนนะคะงานเลี้ยงเมื่อคืนนะคะของน้องมีงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้มีดาวเต็มไปหมด เห็นไหมคะต่างกันแล้วเมื่อกี้ตามตัวเราเห็นดาวแต่เขาบอกว่างานเลี้ยงเมื่อคืนมีดาวเต็มไปหมดคำว่าดาวตรงนี้เป็นคำอุปมานั่นเองนะคะที่เราบอกว่าสองอย่างเมื่อกี้เป็นคำอุปมาก็คือโดยนัยนั่นเองไม่บอกเราตรงๆนะคะไม่เห็นไม่ไม่เห็นเหมือนดาวบนท้องฟ้าเลยแต่อันนี้บอกว่ามีดาวเต็มไปหมดเลยงานเลี้ยงมีดาวมาอยู่ด้วยหมายความว่าดาวเนี้ยหมายถึงอาจจะหมายถึงอะไรคะ ดาวนี้อาจจะบอกเราเชิงอุปมาหมายความว่าคนที่หน้าตาดีๆคนที่เก่งๆเห็นไหมเห็นไหมที่เราเรียนอยู่นะคะมีการเลือกดาวของโรงเรียนคนเก่งคนสวยคนหล่อคนทำงานเก่งคนอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นความหมายโดยในเชิงอุปมาในการเปรียบเทียบหรือโดยนัยนั่นเองนะคะเห็นไหมคะวันนี้เอามาฝากนั่นคือสองความหมายจะตามตัวก็คือโดยตรงหรือว่าจะเป็นพูดในเรื่องของ อุปมา ให้ความนะคะเป็นการเปรียบเทียบให้ความนะคะก็ไม่บอกเราตรงๆโดยนัยมีแล้วนะดาวเต็มไปหมดเลยก็คือเป็นโดยนัยนั่นเองนะคะอ่านั่นคืออย่างที่สองที่เอามาฝากอ่าต่อไปนะคะดูตัวอย่างตัวอย่างก็ตัวอย่างก็มีนะคะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะอ่านี่คือตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะนี่สองแล้วก็นี่คือตัวอ๋ออันนี้คืออ่าต่อต่อมานะอีกอย่างเมื่อตะกี้เปรียบเทียบให้แล้วนะคะสองอย่างนะคะสองอย่างเปรียบเทียบตัวอย่างไว้ข้างหลังอืม ทีนี้มาดูนะคะอ่าดูความหมายเทียบเคียง ความหมายเทียบเคียงนะคะหรือความหมายโดยนัยเมื่อตะกี้ครูครูอธิบายไปแล้วเมื่อตะกี้เดี๋ยวน้องได้น้องได้เอ่อเรียนรู้เองได้นะคะตรงนั้นนะคะสามารถเรียนรู้เองได้เลยทีนี้มาความหมายเทียบเคียงกับคำอื่นนะคะเทียบเคียงกับคำอื่นอ่ามีความหมายเทียบเคียงกับคำอื่นดูสิ อ่า อ่าไอ้นั้นไอ้นั้นเมื่อตะกี้นะคะเมื่อตะกี้ ครูเอามาให้น้องเมื่อตะกี้เป็นตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปให้แล้วแต่น้องสามารถไปเข้าไปอ่านเข้าไปดูได้แต่นี้ที่ครูอธิบายต่อไปก็คือมาดูในคำที่มีความหมาย เทียบเคียงกับคำอื่นนะคะเทียบเคียงกับคำอื่นก็คือคำที่มีความหมาย เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าคำที่มีความหมายเทียบเคียงกับคำอื่นถ้าเรานึกหลักภาษาไทยก็คล้ายๆกับคำพ้องอะค่ะคำพ้องที่เป็นคำไหนคำเดียวแต่มีความหมายหลายคำในคำเดียวกันมีความหมาย มีความหมายนะคะในคำเดียวกันคำหลายคำจะมีความหมายเหมือนกันเขาเรียกว่าคำไวยพจน์นะคะในภาษาไทยเขาจะเรียกคำไวยพจน์เขาบอกว่า อ่าคำที่เหมือนกันมีอะไรมั่งนะคะ อ่าเขาบอกว่าเช่นคำว่าอะไรบ้างเช่นคำว่ารับประทานเห็นไหมคะ รับประทานมีคำอะไรบ้างอะที่เป็นความหมายคำเดียวกันคล้ายๆกันมีคำว่ากิน มีคำว่ารับประทาน กินแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าคำเทียบเคียงกันได้ใช้ใช้เป็นคำสุภาพใช่ไหมคะใช้เป็นคำภาษาถิ่นใช้เป็นคำภาษาพูดทั่วไปนะคะหรือว่าคำว่าอะไรดีอะลูกคำว่านั่นไง คำว่าดอกไม้ดอกไม้ความหมายว่าดอกไม้เยอะแยะเลยมีคำว่าอะไรบ้าง พกามาลีบุปผา อ่า หรือว่าหรือว่าผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็คือเช่นอะไรบ้างอ่ะนารีกัญญาสตรีแบบนี้ผู้หญิงหมดเลยใช่ไหมคะนั่นคือคล้ายๆกับคำที่เอามาเทียบเคียงกันคล้ายๆกับคำไวยพจน์นะคะที่ครูบอกน้องแล้ววันนี้เราได้ไปเรื่องในเรื่องของ สองชนิดนะคะคือไม่ให้สับสนนะคะก็คือความหมายเฉพาะ กับคำที่ เทียบเทียบเคียงกับคำอื่นนะคะอ่า เรียนน้อยๆแต่ได้ความรู้ทีนี้ครูนำใบใบใบความรู้มาให้นักเรียนดูสามใบความรู้ก็คือนี้ยกตัวอย่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของคำมีสองชนิดแล้วก็อันนี้ยกตัวอย่างครูก็อธิบายไปแล้วนะคะแล้วก็นี่คำเทียบเคียงกับคำอื่นนะคะ ภาษาไทยนะคะวันนี้เราได้สองเรื่องก็คือความหมายเฉพาะของคำนะคะกับกับเทียบเคียงกับคำอื่นนะคะวันนี้เราได้ในหน่วยของคำนะคะ เพราะฉะนั้นเราคุยกันก่อนว่าเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะนักเรียนต้องสรุปชิ้นงานที่ครูให้มาเนี่ยลงในสมุดภาษาไทยตั้งแต่คาบแรกที่เราเจอกันเลยนะคะ ของครูนะคะวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม ของม สี่ทับสองมีสมุดหนึ่งเล่มนะคะ นักเรียนจะไม่เขียนในกระดาษรายงานในกระดาษส่งงานนะคะนักเรียนต้องมีสมุดภาษาไทยหนึ่งเล่มนะคะเช่นเราเจอกันวันนี้คาบแรกน้องก็ที่ครูให้ความรู้ไปเนี่ยน้องก็สรุปเลยว่าได้อะไรบ้างเนี่ยเอาจากใบความรู้นี้แหละเอาไปสรุปนะคะเอาไปสรุปเป็นชิ้นงานของให้ปรากฏอยู่ในสมุดของนักเรียนนะคะอืมแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ สรุปเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วเปิดเทอมมา สมุดที่น้องสรุปนั่นแหละทุกชิ้นงานครูจะลงคะแนนแล้วเซ็นชื่อให้อยู่แล้วนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะม สี่ทับสองเราเจอกันปีนี้ปีแรกนะคะครูหวังว่าทุกคนต้องเรียนแล้วก็ต้องเก่งกันทุกคนนะคะตั้งใจนะคะครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอ่าคาบนี้ก็ไว้แค่นี้คาบต่อไปเราก็เรียนกันต่อนะคะ เจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ